หลายจังหวัดจัดพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญครับ ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่มารับบิณฑบาตที่ที่สะพานมอญซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับ ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะแต่งกายด้วยชุดของชาวมอญนะครับมาร่วมกันทำบุญตักบาตรทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับชาวพวนร่วมพิธีสูตรเสื้อสูตรผ้าที่มีความเชื่อว่าจะเป็นมงคลสู่ครอบครัวในทุกปีช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งชาวพวนจะเดินทางมาทำบุญให้กับผู้ล่วงลับโดยการบังสุกุลหน้าที่เก็บศพ ส่วนที่วัดบ้านเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับชาวกุยหรือสวยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ชาติพันธุ์ของจังหวัดศรีสะเกษต่างพาครอบครัวออกมาร่วมกันทำบุญไหว้พระธาตุเมืองจันทร์ซึ่งชาวบ้านนั้นยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยทุกปีช่วงสงกรานต์ชาวกุยยังถือเป็นงานวันรวมญาตินะครับทำให้พี่น้องที่เดินทางไปทำงานต่างพื้นที่ต้องกลับมาทำบุญไหว้พระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวตามความเชื่อครับ